นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้ผักสาบหรือผักอีนุนนะครับเนี่ยสองนิ้วเลย นะครับ ต้นใหญ่มาก คือ ปลูกไว้สองปีแล้วนะครับ ต้นใหญ่นะครับ ทีนี้ เขาก็จะขึ้นนะครับขึ้นไป ขึ้นตามต้นไม้นะครับ เป็นพุ่มใหญ่นะครับ เป็นพุ่มใหญ่ พุ่มใหญ่แต่ว่า มันไม่รอดจากผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อแสนสวย มันจะมาไข่แล้วก็ กินใบนะครับ กินใบเขาก็ตาย ตายก็เลย ก็เลยตัดนะครับเนี่ย ตัดออก ถ้าป้องกันผีเสื้อนี้ได้นะครับ ก็ จะได้กินยอดเขานะครับ อันนี้ก็แตกออกอีกแล้วเนี่ยนะครับ ตัดออกก็แตกออก หนุนขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวก็มีผีเสื้อมาเต็มเลยนะครับ ผีเสื้อตัวใหญ่ๆ นะครับเขาจะมากินใบ ก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับ คือปลูกของเนี่ยมีศัตรูพืชไม่ได้กิน นะครับนู่นนะตามต้น ตามต้นก็ ปลูกไว้หลายอย่างพวกตำหยาน หรืออบเชยเถาอะไรพวกนี้นะครับ กิน พวกกินผล เนี่ยอีนูนนะครับ อันนี้ก็อีนูนนะครับเนี่ยปลูกไม่ตายนะครับ ทนมากเวลาเขาขึ้นเนี่ยขึ้นไปนะ ขึ้นไปเนี่ยเครือ เครือขึ้นไปแล้วก็ไปแตกกิ่งก้านสาขาแล้วก็ มีพวกผีเสื้อนี่แหละนะครับ เป็นศัตรูพืช ก็ไม่ได้กินเขาก็กินหมด กินใบหมด กินใบหมดจากเราอะนะครับ เราไม่ได้กิน